ต่อมาสวัสดีครับ มาทักทายนะครับผม วันนี้ก็นำชั้นหลานนะฮะหลานเจ้าแสนกลนะครับ มาเปิดแบ่งนะครับ ตัวนี้สีสันสวยมากนะครับผม เป็นแสนกลมหานครพรสวรรค์มูเซอร์ปลอกแดงนะครับ ใส่แม่จะเป็นเยคีรีมหานครทับตอแดงนะครับผม จะเปิดไว้ พันแปดร้อย รวมส่งนะครับ พันแปดร้อย รวมส่งให้นะครับ ใครชื่นชอบสีแบบนี้ลายๆแบบนี้ก็ทักได้นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง หก สี่ แปด หก ห้า สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็แอดตามเบอร์ได้นะครับผม นะครับผมสวยนะครับ ชื่นชอบก็ทักมานะครับผม นี่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับผม แอดไลน์ส่วนตัวมาได้นะครับผม โทรสอบถามได้นะครับ นะครับ ขอบคุณครับ